จะให้ทุกคนรับรู้ว่าตรงนี้ก็คือ เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราต้องดู อย่างเช่นเนี่ยผมมองสองรายการหนักๆไทยรัฐ กับ โหนกระแส สองรายการเนี้ยเป็นสองรายการหนักๆที่ผมบอกแล้วว่าเป็นรายการที่ไม่เป็นกลาง แล้วเป็นรายการที่ มีอะไรซ่อนไว้ในตัวเอง เอาความดังเอาความแบบเรตติ้งตัวเองเอาความคนที่ดูเยอะเอาความ FC ของตัวเองไปหลอกลวงคนอื่นมันไม่เป็นยุติธรรมกับประชาชนครับ ผมเรื่องนี้ผมบอกและผมฝากถึงพี่หนุ่มกรรชัยโดยตรงโดยคนเดียวครับ คือพี่หนุ่มสงสารประชาชนครับสงสารประชาชนครับ พี่หนุ่มควรสงสารประชาชนอย่าไปหลอกประชาชนครับ อย่าไปหลอกความเชื่อน้ำความเชื่อถือในตัวพี่หนุ่มเลย คนเรามีขึ้นได้มีลงได้พี่หนุ่ม แต่ละครั้งที่พี่หนุ่มทำเนี่ยพี่หนุ่มทำเนี่ยพี่หนุ่มไม่เนียน บางครั้งอะผมมองว่าพี่หนุ่มไม่เนียนเหมือนเด็กอนุบาลเขาทำกัน ทำไมถึงบอกว่ารายการเนี่ยมันไม่เป็นกลางอะ ทำไมถึงผมบอกว่ารายการนี้ไม่เป็นกลางเพราะว่าผมเจอมาอะไรเยอะมาเกี่ยวกับรายการนี้ เจออะไรมาเยอะเกี่ยวกับรายการนี้ครับ แล้วล่าสุด อ่ะเอาอย่างเช่นโตโน่ เรื่องโตโน่ก็เงียบหายไปครับเงียบโตโน่เงียบหายไปครับเอาอันนี้เป็นวิธีการของดาราเป็นวิธีการของสื่อที่อันไหนที่เราจะอยากให้ข่าวเรื่องเนี้ยข่าวเนี้ยเงียบไปเนี่ยเราจะไม่เล่นต่อเราจะไม่หาข้อมูลจริงของเรื่องนี้ต่อ สวัสดีครับคุณเบน เราจะเอาเรื่องนี้มาทำอะไรครับเราจะเปิดเรื่องนี้ไปแล้วเปิดไปแล้วก็แม่งมีคนอยากจะสนใจอยากจะรู้ว่าไอตัวผู้ชายคนนี้ไอผู้ชายโตโน่เนี่ยมันจะออกมาขอโทษประชาชนไหม ผมรอให้คนเข้ามาสักพันกว่าคนเดี๋ยวผมก็จะเปิดข้อมูล แจ่มๆให้วันนี้ และผมก็จะฉีดหน้ากากให้วันนี้ ในไลฟ์เนี้ยผมจะฉีดหน้ากากแต่ละคนให้เลย และจะได้ทุกคนรับรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยลักษณะแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงครับ ผมจะวันนี้ในไลฟ์เนี้ยผมอาจจะจบไลฟ์นี้อาจจะเข้าไปไลฟ์ในเฟซอีกรอบนึงผมก็อยากจะฉีดหน้ากากให้เลย มันแม่งมันเป็นหลายครั้งมาแล้วว่าแม่งแบบ คือแต่ละคนเนี่ยแม่งแบบดูแล้วมันแม่งจะหลอกประชาชนไปไกลที่ไหนวะ คิดว่าอะไรอะประชาชนเขาโง่ล่ะเขาแดกหญ้าล่ะครับ พี่หนุ่มคิดว่าประชาชนเขาโง่เหรอ ทำไมพี่หนุ่มต้องใช้เรื่องอะไรแบบอุบาทอุบาทแบบนี้เอามาเล่นนะครับทำไมพี่หนุ่มต้องเล่นอุบาทอุบาทแบบเนี้ยเกมแบบสกปรกแบบเนี้ยพี่หนุ่มทำไมเล่นครับสนุกละเรื่องเนี้ย คือแต่ละครั้งที่ออกมาเล่นเนี่ยจะจบที่แบบ ด้วยสวยงามตัวเองว่าแบบ ผมต้องทำแบบ ผมลำบากใจผมอยาก จะทำเต็มที่แต่ว่า ผมทำไม่ได้ครับผมเป็นพยานหาอะไรครับ พยานบอกเล่าใน ชั้นพนักงานสอบสวนอยู่ที่โรงพัก ไม่ใช่ชั้นศาลด้วย แม่งผมอยากจะฝากดาราแต่ละดาราแต่ละคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยออกมาตอแหลเนี่ยไปกลับไปเรียนใหม่ตอแหลไม่เนียนครับกลับไปเรียนใหม่ เดี๋ยวค่อยออกมาตอแหลอีกรอบนึงมันจะดีกว่า มันจะดีกว่ากลับไปตอแหลใหม่ครับกลับไปเรียนใหม่ว่าตอแหลยังไงดีจะได้เนียน อ่ะอันนี้เรื่องโตโน่เลยนะครับเรื่องโตโน่ก็เอาผู้หญิงคนนี้เอาคนนู้นคนนั้นมาฟอกข่าวและเรื่องให้สั่งให้โตโน่เงียบเฮ้ยมึงเงียบไปก่อนเดี๋ยวเรื่องเนี้ย จะหายไปเองเดี๋ยวมีข่าวใหม่มากบก็เรื่องจริงครับคนที่อยู่ในสื่อคนที่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแต่ละวันต้องมีข่าวมาแล้วอยู่ที่ตัวสื่อแต่ละสื่อเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะเปิดข่าวเรื่องนี้เป็นยังไงและข่าวที่ เกิดขึ้นมาแล้วอ่ะและข่าวตัวนั้นอ่ะมันจะปั้นมายังไงเรื่องแตงโมเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยพิธีกรดังๆแต่ละตัวเนี่ยออกเอ่ยปากพูดว่ากูรักแตงโมแตงโมเหมือนน้องสาวกูน้องสาวเฮียอะไรครับ ขอโทษทีคำหยาบคือน้องสาวตรงไหนครับ ใครคิดจะหาความยุติธรรมให้แตงโมหรือยัง ใครคิดจะหาความยุติธรรมให้แตงโมหรือยัง ปากใช้แต่แบบรักแต่ตัวเองอ่ะปากใช้แต่แบบรัก อยากจะแสดงตัวว่ากูเป็นดาราแหละกูเป็นพิธีกรดังแล้วกูแบบ เจ้าพ่อสื่อมาเฟียอะไรนั้นอ่ะ แต่ตัวเองอ่ะถามตัวเองอ่ะอันเนี้ยเนี่ยดูแล้วถามตัวเองว่ารักแตงโมจริงหรือเปล่า แค่นี้ยังไม่พอไปจีบนักร้องน้องเบียร์อีก พอเขาเปิดเรื่องนี้ ก็ซัดเขากลับแล้วก็ส่งคนไปขู่เขาบอกเขาว่าให้ออกมาขอโทษแล้วมึงนั่งนั่ง 1 2 3เดี๋ยวเรื่องมันจะจบ แค่นี้ใช่ไหม มันแต่ละครั้งที่เราดูแหละแต่ละครั้งที่เราดูข่าวแต่ละครั้งที่เราแบบไปฟังหรือแต่ละครั้งที่เราไปแบบดูเนี่ย เราต้องการให้แบบเรื่องนี้มันต้องกระจ่างประชาชนก็จะได้เขาตาสว่างว่าจะได้รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ย ที่เป็นข่าวอยู่แม้แต่ลูกของไอ้นักการเมืองคนนี้ มันจะได้รับคำโทษโดยถูกต้องไหมหรือมันจะอะไรยังไงถูกต้องไหม ทุกคนตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคาดหวังอยู่ เนี่ยผมบอกเลยว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยผมอยากให้ฝากแชร์ไปเลยครับ ยิ่งแชร์ไปยิ่งดีครับใครเข้ามาก็แชร์ไปเลยครับ ผมไม่ต้องการของขวัญอะไรทั้งนั้น แค่ขอให้แชร์ไปแค่นั้นจบครับ คือ โลไปนะครับโลให้เขาเสนอคดีแตงโมเหรอโลไปนะครับชาติหน้า ชาติหน้าตายไปก่อนแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่แต่ว่าชาติหน้าไม่มีจริงครับ มีแค่ชาตินี้ชาติเดียวชาติหน้าไม่มีจริง ใครอยากจะโลว่าให้พี่หนุ่มจะเปิดเรื่องคดีแตงโมโลไปเถอะครับชาติหน้าจะไม่มีชาติหน้าก็ไม่มีจริงหรอก ไม่มีวันที่เขาจะเปิดคดีแตงโมให้เลย นะเมื่อไหร่ที่เขาเปิดเรื่องแตงโม อย่าเรียกผมบังแจ็คเลย ไม่มีวันเขาเปิดเลย เชื่อผมเถอะ เชื่อผมเถอะ อย่าเพิ่งขอกล้องมาครับอย่าเพิ่งขอมา คือผมบอกแล้วว่าแต่ละครั้งที่ผมเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยผมเข้าไปดูแล้วมีข้อมูลเข้ามาเนี่ย ข้อมูลก็เข้ามาเพียบเยอะแต่ว่าบางครั้งเนี่ย ทำไมเขาไม่เปิดล่ะ ก็ถามเขาสิทำไมเขาไม่เปิดครับ ไอ้คำว่าอ้างเนี่ยกูเป็นพยานในชั้นศาลไม่มีครับดูเอกสาร รายชื่อคนที่เป็นพยานอยู่ในชั้นศาลอยู่ดูมาหมดแล้วครับไม่มี อยากจะตอแหลไปตอแหลที่อื่นปะ มาตอแหลแถวนี้ไม่ได้ เพราะว่าแถวเนี้ยคนแถวนี้นะเขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้าครับ นะเขากินข้าวไม่ได้กินหญ้า ผมยอมตัดพี่น้องตัดอะไรสำคัญอะไรต่างๆนานายอมเพื่อแตงโม ผมยินดีครับ ผมยินดี ผมไม่ได้มีอคติอะไรกับใครแต่ว่าผมอะสิ่งที่ผมรับไม่ได้ว่าอยากจะหลอกประชาชนเนี่ยต้องหลอกให้เนียนกว่านี้ อย่างเช่นเนี่ยเรื่องโตโน่ยังไม่จบเรื่อง IBM เข้ามา อาจจะคุณคิดว่าเขาใกล้ชิดกับห้าคนบนเรืออาจจะเป็นอย่างนั้นเป็นไปได้แต่ตอนนี้ผมอยากจะถาม ทุกคน บอกเขาว่าไม่ต้องทำเรื่องคดีแตงโมเลย ไม่ต้อง ให้ไอ้โรเบิร์ตไอ้ปอเนี่ยไอ้ปอไปออกรายการไก่แซนไก่กระติกเนี่ย เอาไอ้พวกเนี้ยมาฟอกขาวในรายการตัวเองเนี่ยในโหนกระแสเนี่ยเอาไอ้พวกเนี้ย 4-5 ครั้งมาฟอกเนี่ยผมบอกเลยนะสันดานของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยนิสัยเขาน่ะคือยังไงครับนิสัยพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะจะไปทำร้ายชื่อเสียงใครไว้ไปแล้วเขาจะไม่ยอมรับผิด ยอมรับผิดก็หน้าแตกสิครับเขาไม่ยอมรับผิดหรอก ผมบอกเลย เขาไปทำชั่วกับใครไว้อะจะบอกเขาว่าเอ้ยพี่หนุ่มทำผิดนะยอมกวนขอโทษเขานะไม่มี เอาเรื่องนี้ออกจากหัวสมองไปได้เลยครับ คิดว่าเขาจะไปขอโทษเขาจะสำนึกผิดไม่มี อีโก้สูง อีโก้สูงกูเปิดไปแล้วกูทำร้ายมันไปแล้วกูไม่ยอมขอโทษหรอกกูไม่ยอมกลับไปแบบอะไรหรอก อีโก้สูงครับอีโก้เนี่ยสูง อันนี้ผมบอกจากใจตรงๆอีโก้มันสูงอีโก้มันแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้แกแต่ว่าสิ่งที่ผมอะ อยากจะให้ทุกคน เมื่อไหร่ที่เขาเปิดรายการเนี่ยทุกคนเนี่ยเม้นรัวๆไปเลยครับเม้นรัวๆไปเลยครับ ให้ไอโปเอาคลิปเสียงของทนายตั้มมาเปิด เขาบอกว่าเป็นรายการของเขาอยากจะทำอะไรก็ทำได้หมด ทำได้หมดก็ทำไปสิครับแต่อย่าหลอกประชาชนสิ อย่าแสดงตัวเองว่ามันเป็นตัวเองอะแบบ เนี้ยไม่ต้อง ขึ้นได้ก็ลงได้ครับ จำคำพูดผมไว้นะขึ้นได้ก็ลงได้มีไม่รู้กี่คนอะเห็นมาแล้วอะลงแบบรุบ ขึ้นได้ก็ลงได้ครับ แต่ในไลฟ์ของวันนี้ของผมเนี่ย ผมจะเปิดให้เลยว่าใครชั่วและใครเป็นยังไงผมจะเปิดในไลฟ์นี้ รีบแชร์เลยครับรีบแชร์เลยครับคนเข้ามาตั้ง400กว่าคนน่ะแชร์แค่40กว่าคนเองรีบแชร์เลยครับ จะได้รีบถึงเป็นพันกว่าคนรีบเปิดข้อมูลให้เลยวันนี้จะได้ทุกคนตาสว่างวันนี้จะได้ทุกคนตาสว่างมันเป็นยังไง เสียงดังอะไรเหรอน่าจะเปิดน้ำอ่ะทุกคนรีบแชร์ไปก่อนเดี๋ยวผมจะปิดน้ำก่อน เสียงมันดังใช่ไหมเสียงมันดังอะอย่างนั้นนะ มันก็จะเป็นอย่างเนี้ยมันจะดังอย่างเนี้ย หายยัง หายหรือยังเสียงดังอะ วันนี้เราจะเปิดคนความชั่ว วันนี้เราจะเปิดความชั่วของ วันนี้เราจะเปิดความชั่วความหลอกลวงประชาชนของแต่ละสื่อวันนี้เราจะเปิด คำว่ายุติธรรมในประเทศไทยจะไม่มีจริงครับ คำว่ายุติธรรมในประเทศไทยจะไม่มีจริงวันนี้ผมเปิดเรื่องนี้ผมเชื่อว่าอีกหลายคนก็จะลองโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง เอ๊ะทำไมน้ำมันไหลดังวะกดแชร์ไปเลยครับกดแชร์ไปเลยเร็ว ทำไมน้ำมันดังอย่างนี้วะ โอเค แม่งคนดูก็หูดีเหลือเกิน น้ำดังแป๊บเดียวก็ น้ำมันดังน้ำมันดัง โอเคกดแชร์ไปเลยครับกดแชร์ไปเลย ผมเข้าใจนะผมเข้าใจ แต่ละคนน่ะจะ เข้ามา แล้วอีกหลายคนที่ติดตามคดีผมก็ต้องขอบคุณว่าทุกคนยังตามคดีอยู่อย่างแบบ ตามคดีอยู่ตลอด ยังตามคดีอยู่ตลอดผมต้องแบบให้ขอบคุณทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันขึ้นใบแดงละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมลงแล้วขึ้นมาใหม่นะ ทุกคนเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมลงแล้วขึ้นมาใหม่เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้น แป๊บ